สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบางปลายสุภูสุคนครับ พอกันอีกแล้วครับกับช่องอีสานเขียวครับพี่น้อง บ่อยู่ซื้อเฮาแต่ละมือ ตั้งแต่ใดอันนี้มานี่ มันขนาดครับของใหม่ พาพี่น้องมายามปลาซิวครับมัน สองสัตว์ปลาบูกับปลาอีเดือดไปหลายครับ ปลาซิวก็เป็นปลาซิวหางแดงนะครับเนาะนี่ ใจเป็นใจถือบ่ถือหรอกครับ คือว่าอยู่ถือยุ่นละ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม ก่อนสิลุ้นก็ฝากกดติดตามนะครับ ก่อนสิลุ้นน้ำกันก็ได้ ใส่เบิ่งพี่น้องใส่ยำเวียนยันตะคนหลักเลยครับใส่ไว้ลึกเกือบ พวกบุ้งมาปกครับเป็นได คือบ่ เนี่ยก็เป็นหัวอาหารปลาดุกครับ เขาบ่นอน โอ้หลายเติบอยู่ครับ ลูกปลาน้อยมา เอาหลายอยู่ครับปลาซิวหางแดง ลูกไปเดือดกันหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวล้างไม้กันครับ คือบ่ลง อ๋อได้หมกหนึ่งครับผม ไปหลังที่สองอยู่พุ่นครับ หลังนั้นคือบ่เนาะนะ อยู่มาหลังที่สองครับ เนี่ยกับเนี่ยเก่ามือเศร้านี่แหละครับ เลยบ่ค่อยเข้าหลาย เนี่ยมันยังบ่หลายครับ อาหารปลาดุกใหญ่เนาะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินครับ โอ้ ของเคี้ย ลงมาใส่เห็นหนอดปลาลูกคอกเลยครับพี่ ตัวน้อยๆนั่นดอก บ่อยู่ตะไคร่ดอก โอ้ลึกเนี่ย นี่ปลาเชี่ยววะฟังโอ้ก็ตายวะ เอาหลังนี้ครับ พอมีอยู่ครับ โอ้ โอ้หลังนี้ก็หลายเติบครับผม ได้ดอกครับหมกใหญ่หนึ่งสองหลังครับ นะครับเนาะ ใส่ยำเวียนนะครับนี่ใส่ตอนเที่ยงครับ ปลาซิวหางแดงปลา มัดครับผม แต่เสียบอยู่พี่น้อง ตัวงามครับ ใส่ตอนเที่ยงก็หาโมงแลงมายามครับผม เอาก็ลองใส่มาครับเด้อใครอยากกินปลาซิวก็ได้ หาง่ายเกินปลาซิวบ่มีหรอกครับ เงี้ยก็เงี้ยหาง่ายๆแต่ว่าเสียเงินพร้อม <laughs> เอาไปครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับ เดี๋ยวติดตามคลิปมื้อแลงครับผมไว้ไปหากุ้งครับ ไปหนองได้ก็บ่ได้กุ้งจังซี่ไปหนองได้แต่แนวอื่นปานนั้นว่าซื้อมุ้งดักกุ้งพะนะ กุ้งบ่หลายครับบ้านผม หลายแต่ปลาซิวไปเดือดเลย เอาไปครับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างหลายครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องใหม่เฮา หาอยู่หากิน น้ำ ตามภาษาคนอีสานล่ะครับ ไปครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมครับ มีความสุขความเจริญนะครับเนาะ ถึงหวยรวยเบอร์สุขุโทนครับ ไปครับผมสวัสดีครับ